ฮะเบกกุ้มสไนจะเบกตั้งโน้นตามมาไหนโน้นตามไหนจะกระทั่งคือมาไหนเด้อได้ไลฟ์สดเดี๋ยวเออคนเจ้าเร่งแล้ว
ถ่ายถ่ายหูเลยเออถ่ายกับเขาได้ไหม
เออ
เออเอาตรงหน้าคุณแม่พี่น้องว่านี่ยังวันแล้วก็มีได้ว่านี่เลยพร้อมพร้อมไหมพร้อมพร้อมอ่ะ
เอ้ยกุ้มสไนกับเพื่อนนะกุ้มเออเออแบบกุ้มสไนกุ้มสไนกับเบิ้ลนะสไนเด้เออแบบเออคือตัดสไนจะกับเนมไปโนนแทนในปสไนเนี่ยยืดเร่งเลยได้ไหม
ให้
เร่งหรืออันสุขบัติเร่ง
เข้าเข้าเข้าให้เป่าให้นะมึง
ยืนยันไหมเออ
ก็เข้ายังบักไล่ล่าอยู่
โดนนะดูคอมเมนต์สิคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการปั่นข้าวการปั่นข้าวเนาะอยู่บ้านนาดีอันนี้เป็นหมู่บ้านกุนควายเด้อหมู่บ้านกุนควาย
เฮ้ย
ปั่นข้าวเข้ามาแล้วทักทายสบายดีเด้อพี่น้องอันนี้ยังบ่แล้วเด้อได้ได้หลายแล้วประมาณได้ได้สี่สิบสอบแล้วเนาะได้สี่สิบสอบแล้วก็ประมาณสี่สิบ
ได้สี่สิบจุกี้
ก็โบอิด
ปุ๊บปุ๊บจะโดนเลยโว้ยเราช่องน้อย
นั่นละอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศปั่นข้าวอยู่ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ การปั่นข้าวมันก็จะมีผู้หญิงผู้หญิงนี่ก็ประมาณห้าหกคนแล้วก็มีผู้ชายหกเจ็ดคนเนาะ
ผู้หญิงคนรอเลยไม่คนนี้
<laughs> แล้วก็ปั่นข้าวบรรยากาศธรรมศาสตร์แห้งงามแห้งอ่ะเข้าไปนี่สตีนั่นนะเจ้ามันก็เจ้าโบแกไง
นี่คือโตไป
อันนี้ก็คนรอประจำหมู่บ้านบ้านอดี <laughs> บักแฮมให้โซมมันเมียงกันละ
นัดมันไม่คำเบื่อมาจะมามันมาลีอีก
รอดูรอดูตอนนี้กำลังมีปัญหาหน่อยนึงเนาะ
ชึ่งล่ำจะได้
อ่ะจัดไปจัดไปพี่น้องจัดไปเอากำลังสตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วอัดปั้นกันไปทรยุเหรอหรือไปสมอ
โอ้ยชอบเลยดัง
เออ
อันปันโลอันปัน
สบายดีสบายดีพี่ก้องตอนนี้วิธีปั่นข้าวอยู่ประเทศลาวก็จะประมาณนี้แหละแต่รถมีปัญหาหน่อยนึงเนาะ <laughs> นางละคุยไตได้มีลาบเป็ดบ่มีลาบเป็ดบ่โอ้ยมีมีขั้นปั่นเอ้ยเอาถามเจ้าของนาเขาก็
ลาบเป็ดเบียร์น้ำกินลาบเป็ดน้ำกินเบียร์น้ำ
มีลาบเป็ดมีมีเพราะว่าปั่นข้าวแล้วแล้วก็แก่ข้าวเมื่อบ้านเนาะก็เลยเฮ็ดลาบเป็ดลาบไก่ให้กินเด้อมีเบียร์พร้อมเด้ เข้ามาแล้วทักทายสบายดีเด้อ <laughs> บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะปั่นเรนเด้รถเนาะ
ซอยฉันได้นะแต่บ่ได้จะเห็น
ประมาณ
เซนซาวเซน
ไปบนเจอพี่ก็เจอสกินอะไรนะ
บอนเนี่ยเนาะ
ติมอล่ะฮีละบอน
ยาไปแต่ยา
ฮีละบอนพญานาคกี่บอนเจอ
บอกเจอ
นะเก้าสิบห้า
เซนอีเวียไปเจอยังอีเวนเตียไปหน่วยชุบ
ให้ลูกเลยไปนุ่ยเศร้าสังเหตุเจอไง
เออไปหน่วยเศร้าอะไรไปหน่วยสิบเก้าอะไรเจอแปด
ปรุงเลยยี่หกสิบจะเลยโอเจเวียงเลยมวยเนาะจะเลยเจียตะนายี่มวยเนาะให้เนาะปรุงเขาเนี่ยไปซ้ำกึมยึง
เออกุยชนะจิ้ว
ส่งไปเออกันเออแม่ยี่เด้อก็มาห่างปรุงเออก็ไปตัดสมอตัวยี่
กันบ้าเจอ
จังเจ้าเกิบกันเส้นหนึ่งจะยี่ปราสองเส้นห้าสังไงแกอันในเล็กเก้าสิบห้าไอ้ชอยนะจะลำปรุงกันเลยหกสิบจะเลยกันอีชอยกันเลยเออตัวอีชอยจังกันเกิบกันเลยเส้นหนึ่งพอดียี่เส้นกัน
กุยไปโอ้
เส้นห้า
เลิกเพลงไรเนาะว่าลุกลุกสไนแหละ.